สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ มาชมเหรียญเจ้าสัว หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วพี่น้องครับ เหรียญนี้ถือว่าสวยงามสมบูรณ์อย่างยิ่งพี่น้องครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว ที่มีการตะไบเก็บขอบนะที่มีห่วงเชื่อมนะพี่น้องที่รักครับ นี่ครับองค์นี้จะเป็นเนื้อทองแดง นะครับหรือว่าเนื้อทองผสมนะครับ จริงๆทองแดงก็ไม่ใช่ทองแดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซะเลยนะครับก็จะมีส่วนผสมอย่างอื่นด้วยนะครับ เพราะว่าพระหล่อโบราณนั้น แน่นอนไม่มีบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะต้องมีโลหะผสม เรามาดูพุทธศิลป์กันเห็นไหมครับ ลักษณะด้านหน้าจะเป็นเอกลักษณ์มากนะครับองค์พระนะครับทั้งองค์พระทั้ง ลักษณะของลายนะครับข้างๆลายกระหนกทั้งเส้นซุ้มต่างๆที่อยู่ด้านในนี้ สิ่งที่เราต้องจดจำ นอกนั้นก็จะมีลักษณะของผิวที่เป็นผิวมะกรูด นะครับลักษณะของคราบดินเบ้านะครับ ด้านข้างก็จะมีตะเข็บอ่าไม่ใช่ตะเข็บนะครับเป็นลักษณะตะเข็บเล็กๆมาด้วยครับ เหมือนว่าเป็นลักษณะของประกบนะฮะเบ้าประกบสองอัน แล้วก็ มีการตะไบข้าง แล้วก็มีห่วงเชื่อมลักษณะห่วงเชื่อมจะต้องมีความเก่านะพี่น้องที่รักครับ นี่ครับ ด้านล่างก็จะต้องมีการตัดนะครับตัดเดือยที่เป็นที่เทโลหะนะครับหรือว่าช่อ นะครับ นี่ครับ รอยตะไบจะต้องเป็นรอยโบราณนะครับเป็นรอยตะไบโบราณ ด้านหลังก็จะเป็นยันดอกนะครับเป็นยันของหลวงพ่อนะครับที่มีการ จานนะครับเห็นไหมครับ มีปรากฏร่องรอยของความเก่านะครับมีตุ่มมีปุ่มมีลักษณะของ โลหะนะครับถ้าหากว่าไม่ได้โดนตะไบไปหมดเราก็จะสังเกตความเก่าอย่างชัดเจน ทีนี้เรามาดูลักษณะของเนื้อ ผ่านกล้องดูพี่น้องที่รักครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เนื้อหาเอกลักษณ์ในใบหน้าเราต้องจดจำใบหน้าหลวงพ่อให้ได้ก่อนเห็นไหมครับ ทั้งเกศทั้งใบหน้าทั้งหูเห็นไหมครับ พื้นจะเป็นลักษณะพื้นผิวมะกรูดก็คือมีตะปุ่มตะป่ำเล็กๆเต็มไปหมดนะครับ ลักษณะของตำหนิต่างๆ จะต้องคมนะครับแม้ว่าเป็นเหรียญหล่อโบราณก็ต้องคม สัมผัสได้ว่าเป็นการคมไม่ใช่การถอดพิมพ์เป็นการหล่อจริงๆนะพี่น้องครับ เห็นไหมครับนี่คราบดินเบ้าสวยงามมากนะครับ คราบดินเบ้า ลักษณะของตำหนิต่างๆปุ่มต่างๆต้องชัดเจน รอยของตะไบนะฮะ จะต้องเก่านะพี่น้องที่รักครับ โดยเฉพาะถ้ามีรอยตัดช่อนี่ท่านว่ายิ้มได้เลยเห็นไหมครับนี่ครับที่สุดเนี่ยสวยงามมาก ยันนะครับ ยันดอกงดงามมากสวยงามมากครับ นี่